อาสิมามาบอกก่อนบัดนี้ อ่ะผมยังหยุดก่อนเนาะ เพราะว่า สิมี ผู้โชคดีเนาะมื้อนี้เนาะ แต่บ่ฮู้ว่าสิแม่นไผพี่น้องเฮายัง สิบ่เสลยเด้อเพราะว่ามื้อนี้เป็นข่าวดีหลายสำหรับผู้โชคดีเนาะ แต่สิได้รถคันหนึงแต่เฮาก็เอาสิเฮาเอาเป็นยี่ห้อแบบว่าของไทยเลยพี่น้องจาก Honda เลยเนาะ ราคาก็สิประมาณ สี่ห้าหมื่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับงบจัดที่จัดให้ เพราะว่าตอนนี้เขาก็พาเบิ่งรถก่อนเนาะ พาเบิ่งรถก่อนแล้วก็เขาก็ ยังสิได้ร่วมกับเจ้าของห้างเพิ่นว่า ขั้นใดขั้นใดที่ว่าเพิ่นแนะนำเนาะ
โดย
ไปส่งเอฟ
ตรง
แม่น
ซี เอาไปส่งอ่าเซอร์ไพรส์ผู้โชคดีอะแหละ รุ่นนี้รุ่นหยังไอ้รุ่นนี้
ตัวนี้เว็บร้อยเว็บร้อยกาบเบรก
เรียบร้อยกะเบรกเนาะพี่น้องอ่าตะกะรุดจากตัวนี้ให้แหละเนาะอ่า
แม่น แม่นแม่น จักรอันเดียวกันต่างแต่
ดิเบก
ตัวแม่นลิชเบรกกับกาบเบรก
ราคาก็เพิ่มกันนิดหน่อยเนาะ
แม่น
กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนเด้อพี่น้องเอ๋ยเนาะ บ่ว่าสิเป็นพี่น้องอยู่ทางฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ ต่างประเทศพี่น้องเอ๋ยเนาะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องของ ตู้ชิดปันสุขอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยเนาะ โดยพี่น้องเอ๋ย มื้อนี้ก็แปลกหูแปลกตาบ่เนาะพี่น้องอ่ะก็สบายดีตู้เวียงนำเด้อมื้อนี้พี่น้อง ตู้เวียงก็จับจับกล้องให้พี่น้องเอ๋ยเนาะ บ่าวเวียงใส่ใจเกินร้อยพี่น้องเอ้ยเพิ่นเปลี่ยนชื่อช่องอะไรพี่น้องเนาะอ่ะฝากไปพี่น้องไปติดตามในเด้อพี่น้องเนาะ กะบ่าวเวียง Channel แหละแต่เก่ากันเนาะเขียนอันนี้ก็ยังขึ้นคือเก่าอยู่เนาะเพราะว่าช่องเพิ่นกะเขียนบ่าวเวียงก็สิขึ้นรถดอกพี่น้องอ่ะโอเคมื้อนี้กะ ห่วย แปลกหูแปลกตาอยู่ใช่นี่ตู้
ห่านรถเนาะ
ผ่านรถจักรพี่น้องเนาะ ใครเด้อจะเป็นผู้โชคดีไปในตู้
พาข่อยมาอย่างได้ห่านรถเจ้า
ฮะ
เจ้าพาข่อยมาอย่างได้ห่านรถ
ห่วยมา บ่าวบ่าวเวียงมาพามายังห่านรถพี่น้อง มาห่านรถก็ต้องชื่อรถพี่น้อง <laughs> แม่นบ่าวเวียง
ได้คันถึงใจแล้วบ่
ยังแล้วไปไปเดี๋ยวเขาจะไปเข้าไป ถามไทยเจ้าของห้างเพิ่นก่อนไป แล้วสิถามราคาเบิ่งแต่ละคันแต่ละคันนี่คันเท่าไหร่คันเท่าไหร่แล้วเนาะ ฉันเขาสิฮู้บ่ฉันเนาะตัวเนาะ
โดย
แม่นบ่ อ่าไปไป ไปตู้ไปใส่ก็เจ้าของห้างเพิ่นทางในพี่เด้เจ้าของห้างเพิ่นน่ะ ใส่ก็เจ้าของห้าง เอาบอกคำบ่นี่ <laughs> เออสวัสดีบอกคำเด้อ
ได้คัน ถึงใจบ่บอกคำ
นะยังว่าถูกใจผู้แรกเนาะตัวซิ
เจ้าพาเลาะเลยบ่
อ่า ยังแน่เนาะ
เดี๋ยวค่อยไปหาเจ้าของห้างเพิ่นก้อนบาทนี่
ไปไป
อ่าขออนุญาตลมกับเพิ่นเนาะเดี๋ยวถามราคมราคาแล้วบอกคำ
โดยโดย
ว่าคันเท่าไรเท่าไรเนาะ
แม่
อ่าพอสิได้ฮู้
ตัวแม่ตัวผู้
ต้องกับแจ้น้อยบ่
มันเป็นใหญ่วะตะกี้เลย
นี่คือสิแม่นเจ้าของห้านเพิ่นได้นี่บ่เวียง
แจน้อย
เนาะพอดีลูกค้า ลูกค้าเพิ่นมาได้นี่ อืม รถไถก็มีพี่น้องเดี๋ยวเฮาจังลมกับเพิ่นรถไถก็มีห้านเพิ่นนี่ห้านเพิ่นนี่ตั้งอยู่ไสบ่เวียง
ตลาดเชโน
หน้าตลาดเซโนเนาะพี่น้องเนาะเซโนน่ะเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตบ่เวียงแน่ไปเบิ่งให้แน่ทั้งหน้าตลาด อืม มาเบิ่งหน้าห้านเพิ่นพี่น้องมาเบิ่งหน้าห้านเพิ่น มาเบิ่งหน้าห้านบ่เวียง หน้าห้านเพิ่นก็สิอยู่แคมทางเลยบ่เวียงเลย อ่า เนาะพี่น้องเนาะมีรถไถทางนี้ก็ขายรถไถเบื้องนี่บ่เวียง นี่พี่น้องนี่ทางนี้เพิ่นขายรถไถ
มีว่ารถปั่นเข้า
มีฮอดรถปั่นเข้าอีกทุกคนเลยมีเบิดเลย
อันนี้มันยังตัวสิ
อันนี้โมเมนต์ขุดร่องมันบ่
แม่นบ่ตัวเนี้ย
ร่องมันแล้วก็ไถนาเนาะ อะไรเห็นบ่ตัวนี้
ลอง
อ่า
จำลอง
ยกร่องเลยพี่น้อง
โอ้จำลองมันเนาะ
แม่นโซนนี้เนาะถ้าว่า ใครอยากซื้อรถไทยว่าซะเนาะมีครบเบิดถ้า เอฟ ซี มันเถอะเฮาอยู่แถวน้ำมือใกล้นี่ วันนี้มาพี่บ่เวียงมันแดดทางนั้น <laughs> อันนี้โซนนี่เป็นโซนรถเนาะเป็นโซนรถพี่น้องเอ้ย รถอันนี้รถหยังอันนี้บ่ยังเย็บไอบ่
แม่
อืมอันนี้แม่นรุ่นของไทยบ่อันนี้นะ
แม่นนี่ไทยได้สุด
รุ่นของไทยเด้อพี่น้องตัวนี้เนาะรุ่นของไทยตัวนี้ อืม หลายอยู่มื้อนี้ก็ขอบใจบ่เวียงเนาะที่ว่า ฮะอาศัยซอยให้บ่เวียงซอยมื้อนี้พี่น้องเอาให้บ่เวียงถือ ถือให้ถือกล้องให้ อ๋อ เอารุ่นรุ่นนี้รถเป็นยังคือบ่
นี่นะบ่
<laughs> พี่น้อง
อ๋อปิกอัพ
เอารุ่นนี้รถเป็นยัง บ่ตู้ครับ
ฮะ
ข่อยมักรุ่นนี้เลยเดี๋ยวนี้
ราคามันสิบ่สูงบ่
รุ่นนี้นี่เขาเอิ้นนะ พี ซี เอ็กซ์ บอกพี่น้องเบิ่งอ่านอ่านก่อนอ่านอ่านก่อนเด้อบ่เวียงเด้อ
เออสี่สิบแม่นแม่
แม่นบ่
พี ซี เอ็กซ์ พี่น้องรุ่นนี้นะ รุ่นนี้นี่ <laughs> ถ้าว่าอยู่ลาวเขาสิขายแบบว่ามีหนังสือแล้วก็บ่มีหนังสือพี่น้อง
โดย
ถ้ามีหนังสือนี่ แสนเศร้าพี่น้องเอ้ย แสนเศร้าหนึ่งแสนสองหมื่นบาทนะนะ
แม่น
อ่าแต่ลาวเขาเรียกเศร้า ไทยเราเราเรียกยี่สิบหรือว่าสองหมื่นเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นแม่น
อ่า ประมาณแสนเศร้าถ้าบ่มีหนังสือแม่น เจ็ดหมื่นหรือแปดหมื่นพี่น้องเพราะว่า อยู่ลาวเขากะแบบว่าเพิ่นกะ อยากเรื่องรถเรื่องล่างกะขี่ได้บ่เป็นอย่างนะว่าง่ายๆกะแต่ว่าเพิ่นจับได้เพิ่นก็ใหม่คือกันพี่น้องเนาะ
แม่นแม่นแม่นเนาะ
<laughs> โอ้คันนี้นี่อันนี้ก็เอิ้นนะ พี ซี เอ็กซ์ ไปเบิ่ง มีมีทุกรุ่นเลยนี่พี่น้องเลยโอ้
นี่เด้
พอบ่เวียงเลยมีทุกรุ่นเลยนี่ อันนี้มันยังอันนี้บ่เวียง ยี่ห้อยังอันนี้
ว่าแล้ว
คลิกว่ะ
บ่จัก เออแม่นแล้ว
พี่จิแม่นอ่าคลิกไอพี่น้องรุ่นนี้เนาะอันนี้คลิกไออันนี้นะ อ่ารุ่นนี้คลิกไอ มีถูกสีเลย เรียกอะห้วยแบบรถเบาคำได้นี่รุ่นใหม่เลยบ่นี่
พอทำอยู่ขึ้นมาจอดไว้นี่
ว้า แบบรถเบาคำเลยพี่น้องใหม่ล่าสุดได้นี่รุ่นนี้เนาะ อืม กระแจกระเสียบคาอยู่ในตู้ ย่อลงรถไปไหนนี่ <laughs> ย่อลงกับมือแล้วเอาไป โอ้ เอาเอา ตอนนี้ กา ก็สีมาเลือกเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
อาสีมามาบอกก่อนบัดนี้ อ่ะผมยังหยุดก่อนเนาะ เพราะว่า สิมี ผู้โชคดีเนาะมื้อนี้เนาะ แต่บ่ฮู้ว่าสิแม่นไผพี่น้องเฮายัง สิบ่ซะเลยเด้อเพราะว่ามื้อนี้เป็นข่าวดีหลายสำหรับผู้โชคดีเนาะ แต่สิได้รถคันหนึ่งแต่เฮาก็เอาเขาเอาเป็นยี่ห้อแบบว่าของไทยเลยพี่น้องจาก Honda เลยเนาะ ราคาก็สิประมาณ สี่ห้าหมื่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับงบจัดที่จัดให้ เพราะว่าตอนนี้เขาก็พาเบิ่งรถก่อนเนาะ พาเบิ่งรถก่อนแล้วก็เขาก็ ยังสิได้ร่วมกับเจ้าของห้างเพิ่นว่า ขั้นใดขั้นใดที่ว่าเพิ่นแนะนำเนาะ
โดย
อ่า ตอนนี้ก็เขาก็สิพาทุกคนเลาะเบิ่งรถก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเพิ่นขอบใจบ่เวียงเนาะ ยันพี่น้องบ่ได้เห็นหน้าบ่เวียง อ่า
โดยสบายดีเนาะอ่า เอฟ ซี ของอันตู้ชิดปัดทุก
อ่า
โดยอ่าเป็นมาพิสุกตลอดแหละเดี๋ยวนี้เนาะอ่าสายเดียวตลอดช่วงนี้เนาะตู้ชิดเนาะ
สายเดียวเพราะว่า
โดย
คือในนี่เนาะบางหลายบางท่าน เอฟ ซี บางท่านก็ บ่เห็นไปน้ำกันบ่เวียงบ่คำคือซิดเพราะว่ามัน เวียงงานเฮามันก็อยู่คนละบอนเนาะบ่เวียงเนาะอ่าก็เลยมันก็เลยบ่ได้ไปน้ำกันพี่น้องเพราะว่าบางเทื่อ
แม่น โดย
บ่เวียงมันไปถ่ายทั้งบ้านน้องแดงเนาะ
โดย
ทั้งบ่คำแบบค้าดำไห้ดำนาทั้งตุชิดกัดไปบ้านน้องอ้อมบ้านน้องไอเดีย
โดย
โดย
บ้านน้องนุ่นก็เลยแบบนี้พี่น้องเอ้ยเนาะแต่แล้วเขาก็คือเก่ามาด้วยงานเฮามากลับมาพัวพันกันก็คือเก่าเนาะบ่เวียงเนาะ
โดย คือเก่า
อ่ะโอเคเนาะ ฝากติดตามบ่เวียงบ่คำเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าโอเคเดี๋ยวเบิ้งตุชิดสิพาไปพี่น้อง โอ้รุ่นนี้ เออ รุ่นนี้สีแม่นนะ ซูเมอร์เอ็กรุ่นนี้พี่น้องเนาะอ่าซูเมอร์เอ็กพี่น้องเลย เขาก็ได้ขออนุญาตทั้งเจ้าของห้างเพิ่นไว้แล้วเนาะว่าขอทาย แต่ว่าอ่า ทางแขกเพิ่นมาลมนำหน่อยหนึงเขาก็เลยอ่า อ่าบ่ได้ลมกับเพิ่น
ใช่ไหม ลูกน้องอ่ะก็เขาจะไปนั่นเขาก็หลาย
รถเพิ่นก็หลายคันอะไรพี่น้องเอ้ย อ่ะขอเวียงมาพี่บัดนี้มาขอลมกับเจ้าของห้านก่อนเนาะบัดนี้เนาะ สบายดีเด้อไอ้ เอาเจ้าของห้านบ่นี่
แม่น
โอ้ ขออนุญาตลมนำไปเด้อไอ้
ได้ได้
<laughs> เดี๋ยวเขาขออนุญาตเล่มไม้ให้เนาะเพราะว่าเขาลมกันจังได้ยินได้
แม่น
อืมเจ้าของห้านชื่ออะไรนี่ไอ้
เอ่อชื่อแรง
อ่าไอ้แรงเนาะโอ้ไอ้แรงเด้อพี่น้องเพิ่นก็เป็นเจ้าของห้าน
แม่นแหละ แม่น
ขายรถจักรเนาะห้าน
อันมุกดาขายรถจักรรถไถนา
ห้านมุกดาเจริญยนต์พี่น้องเนาะลูกสาวว่าชื่อมุกดา
แม่นแหละ แม่น
โอ้ชื่อลูกสาวเพิ่นพี่น้อง อืมอันนี้เขาอยากได้รถจักรจักคันหนึ่งนี่
เอาได้ได้
แต่เขาสิอยากถามไอ้เนี่ยให้
ดาวก็ได้ชดก็ได้
โอ
แม่น้
แม่นบ่ไอ้
แม่น
เขาอยากถามให้ไอ้แนะนำเบิ่งว่าแต่ละรุ่นแต่ละคันน่ะราคาสำใดนะไอ้
เอาตัวนี้ก็มันมี
อ่า
แบบกาบเบรกนี่ก็สี่สิบแปดพัน
อื
อันนี้แบบมีจานลิชเบรกแบบนี้ก็
ม
ห้าหมื่นตัวนี้
อันนี้รุ่นรุ่นรุ่นใดตัวนี้ไอ้เขาเอิ้นรุ่นหยัง
รุ่นมิลิชเบรกตัวนี้ มีเต้าลิชเบรกนี่ห้าหมื่นตัว
อืมมันต่างกันอยู่บอน
แม่น
บอนมีอันนี้บ่ไอ้
แม่นแหละมิลิชเบรกต่างกัน
ยี่ยี่ห้อนี่ยี่ห้อ
จักกันเดียวกัน
ฮอนด้า
แม่นเว็บร้อยแล้วมันสิต่างกันกับชกมันนี้
อื ม
ชกเหลืองตัวนี้
โอ้โดย
ตัวนี้มันจะเป็นชกขาว
โอ้ตัวได้แพงกว่ากันนะตัวนี้บ่
ตัวนี้แพงกว่าแม่นแหละ
ราคาต่างกันจากจากหมื่นจากพัน
ตัวนี้ก็สี่สิบแปดตัวนี้ห้าสิบเอ็ดต่างกันสามพัน
สี่สิบแปด อืมแต่ว่าต่างกันบอล
แม่น แม่นบอลมีเต้าลิชเบรก
บอลเบรก
แม่นกับมีแผ่น
ระบบความปลอดภัยว่าสันน้อย
แม่นแหละ
อืม
ตัวนี้แหละมันจะเป็นสายตัว
โอ้อันนี้เป็นชายเอาตัวนี้เป็นแผ่น
แม่น แม่นแม่นแผ่นลิชเบรกตัว
นี่เนาะพี่น้องนี่นี่นี่ อืมอันนี้แม่น เขาเอิ้นยี่ห้ออ่ารุ่นรุ่นหยังอันนี้ไอ้รุ่นหยัง
ตัวนี้เว็บร้อย
เว็บร้อย
แม่น
แล้วก็มีรุ่นอื่นอีกบ่ไอ้
มีอีกเว็บร้อยชิปตัว
อืม
นี่เว็บร้อยชิป
ร้อยชิปอันนี้คือ
แม่น
เว็บไอบ่ตัวนี้
เว็บไอตัว
เป็นหมายได้ชิป
อื
แม่นเว็บไอร้อยชิปตัวดิวตัวแม็กนี่
ม ตัวดิ้วโอ้ตัวดิ้วก็ตั้งหากพี่เนาะ
แม่น ตัวแม็ก
โอ้ตัวแม็กนี่สีแบบ
แม่น ตัวท็อปเขาห้องแม่นเว็บ
ท็อปขึ้นอีกไอ้ อันนี้ราคานี่สีอยู่ตัวใดไอ้
ตัวนี้ หกหมื่นห้า หกหมื่นห้าพัน
หกหมื่นห้านี่หนังสือครบด้วยพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นเปิดห้างขายแบบ
แม่น แม่นแหละ
ว่าง่ายถือกฎหมายเนาะเฮ็ดถือ
แม่น
ถือกฎหมายถือทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นตัวแทนฮอนด้าเลย
อื
ตัวแทนจำหน่าย
ม ตัวแทนจำหน่ายของ
แม่นบริษัทฮอนด้า
บริษัท Honda นี่แม่นจากฝั่งไทยบ่ไอ้
แม่นแหละ
โอ้ไอ้ไอ้ก็เป็นตัวแทนเนาะ
แม่น
อีกสาขาหนึ่งพี่น้องเอ้ย
แม่น
อืมบัตรตัวแม็กตัวท็อปนั่นราคาเท่าไหร่
ตัวน่ะหกสิบเก้าพัน
หกสิบเก้าบัตรของบ่ค้ำซื้อเท่าไหร่
หกสิบเก้า ก็บอกคำซื้อเจ็ดปลายเนาะเจ็ดหมื่นสอง
เจ็ดหมื่นชอง
อ๋ออันนี้เขาขายราคาส่งเด้ราคาบริษัทเลยื
อ ม
แม่นแหละ
สองแต่มันจะคนละ
ของของบ่ค้ำชื่อรุ่นนั่นไอ้รุ่นรุ่นตัวยูซุดน่ะเด้รุ่นออกใหม่รุ่นปีสองพันสองบ่
ปี
แม่นโตร้อยเช่าห้าที่ตัว
แม่น้อยครับ
แม่ร้อยสหา
ร้อยเช่าห้าแล้วเจ็ดหมื่นกว่าตัว
แม่
เจ็ดหมื่นปลายเนาะมัน
แม่นแหละ แม่น
มีอยู่ สิมีเว็บไอแล้วก็เว็บ เว็บร้อยบ่ไอ้
แม่นเว็บร้อยก็มี ซี พี เอ็กซ์
โอ้ รุ่นรุ่นใหญ่ขึ้นไปก็มีน้อยเนาะ
Sumo X แม่น นี่เด้นี่
ไอ้พาไปเบิ่งพี่น้องเลย
นี่
บางทีว่าบ่ได้ได้ตุชิดมีเงินตุชิดกัน
แน่
สิมาซื้อขี่คือกันได้พี่น้องเลย
ซี พี เอ็กซ์
อื
ร้อยหกสิบ ซีซี
มอันนี้สีรุ่นใหญ่ขึ้นน้อยเนาะ
Sumo X แม่นแหละตัวนี้รุ่นใหญ่กว่าโมตัว
ร้อยหกสิบซีซีผม
อืม
แม่นร้อยหกสิบซีซี
ดูสิ
บ่แม่นร้อยห้าสิบไว้
บ่เป็นร้อยหกสิบแล้วตัวใหม่
สาวสามบ่เรือสองตัวนี้
ตัวนี้เสาสาม
สาวสามเลยพี่น้องเลยโอ
ปีเสาสามแม่นแหละ
้
ร้อยหกสิบเลยเนาะ
แม่นร้อยหกสิบซีซี
ราคาได้ไอ
ตัวนี้มีแต่แสนสิบห้าพัน
เอาเลยบ่ทุกคำ
อ่า
<laughs> เอาเมือเลยบ่
ว่ามัน
แสนสิบห้าพันเนาะพี่น้อง
แม่นแหละ
โอ้เป็นว่าเป็นเงินไทยเลยบ่ไอ้คันขายนี่
แม่นเงินกีบก็ได้
เงินกีบก็ได้เนาะ
แม่น
แต่กับเงินกีบก็ตีตามมาราคาเรทเงินบ่
ตาม แม่นแม่นแหละตามราคาเหรียญเงินเลย
อืมพี่น้องเอ้ย มี อ่า พี ซี เอ็กซ์ แล้วก็ตัวนี้ก็มีอีกหน่อย
แม่น ซูโม่เอ็ก แม่นซูโม่เอ็กจนร้อยสิบ
ซูมูเอ็ก
ตัวนี้ซูมาเอ็ก
แม่น
ร้อยสิบตัวนี้เนาะ
แม่นแหละ
ร้อยสิบ
อ่าตัวนี้ซูมาเอ็กร้อยสิบ
เสียงเสียง เสียงแปลวน้องนะว่าอยู่เฮือนนะ ใช่กำลังแปลวลง
ไอ้เพิ่นลงโทรศัพท์กับลูกลูกสาวลูกชายเพิ่นพี่น้อง
แม่นชดดาวได้เบิดรถไถก็ดาวได้
อันนี้ คือห้านอ้ายนี่สดดาวได้เบิดเลย
แม่นแม่นแหละ
อืมพี่น้องไอ้เนาะห้านอ้ายนี่เพิ่นเป็นย้ำอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะอยู่หน้าตลาด
แม่น
ตลาดตลาดยังไงตลาด
เนโน
ตลาดเชโนตลาดครบวงจรแม่น
ตลาดเซโน ตลาดครบวงจรตลาดปิ้งไก่อะไรพี่น้องว่าง่ายๆเนาะปิ้งไก่
แม่นแหละใกล้กับ
ใช่เนโน
เซโน
ห้านคำพอใจ
อืมใกล้
แปะกับห้านคำพอใจแม่น
ทางคำ คำพอใจเนาะ
แม่นแหละ
ทางคำ
อ่ะมาต่ออันนี้ก่อนตัวนี้นี่ราคาเท่าไหร่ไอ้
ตัวนี้มีแต่หกหมื่นห้า ซูโม่เอ็ก
โอ้ตัวนี้สีเบาๆลงเนาะ
แม่น
อืมหกหกอันนี้มันซูเมอร์เอ็กซ์พี่น้องเนาะ
แม่น
คล้ายๆคือรถมีแบบเดียวกันครับอยู่ฝั่งไทยเลยหน่อยเนาะ
แม่นแม่น
อืม
ซูโม่เอ็กแล้วก็ ซี พี เอ็ก
ซี พี เอ็กซ์
แล้วก็รถคลิกเด่น
โอ้รถชิคก็มีเลย
มีมี
อ่ะพอเอามาแล้วกี่นี่
มีครบรุ่น
เดี๋ยวสิมาถามราคากันต่อพี่น้องเนาะ
แม่น รถคลิกนี่ก็แปดหมื่นต้น
โอ้สิเป็นห้องกันตัวนี้
แม่น แม่นลองจาก ซี พี เอ็กซ์
ห้องจาก พี ซี เอ็กซ์ เด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
อืมตัวนี้นี่ร้อยเท่าไรไอ้ร้อยเช่าหาบ่ตอน
แม่นร้อยเศร้าหาตัว
แปดหมื่นปลายบอกครับ
แปดหมื่น
แปดหมื่นบ่
แม่น
โอ้แปดหมื่น
ทวนเลย
แม่น
ดาวอันนี้ก็ดาวก็ได้
ดาวได้
สดก็ได้เนาะ
แม่นทุกอย่างดาวได้เบิดชดก็ได้ดาวก็ได้
อืม
ได้ดาวอะไร
มีมีอย่างไรเพราะสมมติโอ้เขาอยากมาดาวนะ
มีแต่ซัมมโน แม่น
สมโนกับเงิน
ลูกค้าดาวแล้วถือแต่ซัมมโนมากับเงิน
เงินส่วนหนึ่งอะเนาะส่วนที่เขามาถอกก้อนอะนะ
แม่น แม่นแหละ
อืมยันว่าบางคนสิบ่เข้าใจเนาะบางคนก็เขาก็คือฮู้เนาะไอ้บ้านเมืองเขาบางคนก็บ่ได้ทำบ่ได้เรียนเนาะ
แม่น แม่นแหละ
อาจจะคิดย่านว่าย่านใช่อย่างไรบ่หรือ
บ่มีแต่จ่ายส่วนหนึ่งแล้วก็จ่ายเป็นเดือนเอาป่ะเป็นรายเดือนเอา
บ่จักอะนะ ก็สัมมโนอะไรเนาะไอ้เนาะ
แม่นแหละ
ที่ว่ายืนยันตัวตนเขาอะนะพี่น้อง
แม่นแม่น
อ่าเพราะว่าเจ้าอยู่บ้านใดเมืองใดเพราะว่าเพิ่นจังได้อ่า
แม่นแหละ
ทำฮู้ตามถึกนะนะว่าสันๆพี่น้อง
แม่น
อ่าเนาะแต่ว่า หวยบ่แม่นเฮาเลือกไว้แล้วบ่รถ
เลย
ฮะ
เดินไปไหนบ่
จักแล้วถามไอ้เลือกให้แล้วบ่
ตัวใดเนาะ
เอารถที่เฮาสิเอามื้อนี้นะ
อ๋อเลือกให้แล้ว
ไปไอ้พาไปเบิ่งด้วยนะรุ่นไหนอะนะ
แม่น
<laughs> ราคามันเท่าไหร่ไอ้เลือกไว้ให้โอ
ตัวนี้สี่สิบแปดพัน
้
แต่ว่าขั้นนั้นจอดสิบบ่
จักแล้วเขาก็บ่จัก
แม่น นี่คันนี่แหละ สี่สิบแปดพัน
โอ้รุ่นนี้บ่ไอ้
แม่น
โอ
ข้องแจกของแถมหลายตัวนี้
ของแจกของแถมแม่น
แม่น
มีครบหมดแล้วเนาะ
แม่น
อืมเพราะว่าผู้ใหญ่เพิ่นสั่งให้เฮามาเอาบอกคำมื้อนี้เพิ่นก็ได้ล้มกับอ้ายเพิ่นไว้แล้วเรียบร้อยแล้ว
แม่นแหละ
เฮามีหน้าที่มา
เอาไป
เอาไปชง เอฟซี
เอาไปส่ง เอฟซี
แม่น
เอาไปส่งอ่าเซอร์ไพรส์ผู้โชคดีแหละ รุ่นนี้รุ่นหยังอ้ายรุ่นนี้
ตัวนี้เว็บร้อยเว็บร้อยกาบเบรก
เรียบร้อยกะเบรกเนาะพี่น้องอ่าตะกะรุดจากตัวนี้ให้แหละเนาะ
แม่น แม่นแม่น
อ่า
จักอันเดียวกันต่างแต่
ดิเบก
ตัวแม่นลิชเบรกกับกาบเบรก
ราคาก็เพิ่มกันนิดหน่อยเนาะเดินกันหมดหลาย
แม่น แล้วมันสิต่างกันชก ชกขาวชกเหลือง
อ๋อตัวสีก็งามอันนี้มันเพิ่นจ่ายสดเลยบ่นี่หรือผ่อนได้สดเลย
แม่น แม่นแหละ ชดเลย
โอ้ สดหนังสือ มีอย่างมีครบไปเลย
แม่น
เรียบร้อย
บัตรบัตรป้ายนี่มือได้ได้ไอ้
ป้ายแล้ว ปึ้มเหลืองมาแล้วก็เขาไปติดได้เลย
อืมแบบมามือใดแหละไอ้กสิประสานงานบอกบ่อืม
แม่นแม่นโทรบอกแม่นแหละ
กันนกอันนี้ก็แถมให้
แม่นแถมให้
นี่บอกครับ
ส่วนของแถมเพิ่นก็เอาไปก่อนแล้วเพิ่นเอาลงไปลูกค้าแล้ว
อันนี้นี่ อืม เพื่อนเอาไปแล้วส่วนหนึ่งเนาะ
แม่น แม่นแหละ
แต่เขามาฮับเอารถให้มือนี่ครับเลย ถือว่าเงินกระจายแล้วเนาะแต่ไฟนี่สิเป็นเพิ่นบอกอยู่ว่าไฟเป็นผู้โชคดีชื่อนั้นได้เพิ่นบอกอยู่บ่
แม่น
บ่
โอ้ เป็นความลับเป็นความลับเอา
แม่น
เนาะ
อ่าโอเคบัดนี้ก็ขอบใจอ้ายหลายๆเด้ออ้ายเด้อ
เนาะ
อ่าขอให้อาเฮงๆรวยๆเด้ออ้าย
ได้ได้
อ่าโดยเดียวสิมาซื้อซอยน้ำเรื่อยอยู่ได้ลุดๆให้หน่อยเด้อ
ได้ได้ ได้ได้ได้
โดยโดย
เอฟ ซี เฮามาเลยขายราคาพิเศษให้
อืมโดยโดยขอบใจอ้ายเอ้ยขอถามอ้ายก่อนคือคือบ่สู่เห็น แบบว่าเป็น รถอ่ายี่ห้อจีนบ่มีบ่
เออบ่เพิ่นบ่ให้ขายปนกันตัว
อืม
แม่นแหละ
โตอันรุ่นราคาอันสองหมื่นปลายเป็นยังไงนะ
แม่นบ่มีตัว
โอ้เพราะว่าอ้ายเพิ่นขายอ้ายขายแต่แบบของ Honda โดยเฉพาะเลย
แม่นแหละ
เฉพาะ
แม่นแหละ
โอ้ เพราะว่าพี่
อย่างอื่นบ่ได้เนาะ
เพิ่นเพิ่นห้ามมันซะเพราะว่าอ่าบริษัทเพิ่นเนาะ
แม่น แม่นแหละ
อืมขออนุญาตถามมาโดยโดยอ้ายสั้นน้องอ่ะไปเรียกเด้อบัดนี้เด้อ
ได้ได้โชคดีโชคดี
โดยเอาขอบใจอ้ายเด้อ
ไปดี
สบายดีอ้าย โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะกับสบายดีพ่อแม่พี่น้องอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องเนาะ ทางตุชิตกะ สิไปทำภารกิจเนาะมื้อนี้เนาะ พี่น้องเอ้ยก็สิได้เอา รถไปมอบให้อ่าผู้โชคดีพี่น้องเอ้ย แล้วก็ฝากติดตามไปเด้อพี่น้องเนาะว่าผู้ใดสิเป็นผู้โชคดีพี่น้องเอ้ย รถกะ คันสีฟ้าพี่น้องเนาะงามคักปานยังพี่น้องเอ้ย อ่าโอเคพี่น้องเนาะแล้วก็ฝากพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ บ่ข้ามโฆษณาให้ตุชิตในเด้อพี่น้องเนาะ ก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ตุชิต เฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้องเอ้ยเนาะโดยว่าจาการกระทำคำเว้าอันใดที่ว่า อ่า บ่ม่วนสุภาพและก็ผิดพลาดไปนั่นตุชิตก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะขอให้ทุกคนจงมีสุขภาพแข็งแรงพี่น้องเอ้ยเนาะความเจ็บอย่าสุได้ความไข้อย่าสุมีจงมีแต่ความสุขกายสบายใจพี่น้องเอ้ยเนาะนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเบ้อสุขสู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะโดยสุดท้ายนี่ตุชิตก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดี